จ้า
เดี๋ยวรอแม่เขาเข้าห้องน้ำแป๊บนึง
คือทางตำรวจเขานัดมาเจรจา
อ๋อเจรจานะ ตกลงเรามีบาดแผลไหนบ้าง
นิดหนึ่งครับ
อืม
ก็ขอ
เราพบกับปากกา จ้า ได้ทำงานต่อไป น้องเจมบอนก็จะได้ทำงานต่อไปคุณแม่ขอบคุณนักข่าวค่ะ
คือทางฝั่งของน้องนี่ไม่ติดใจแล้วนะฮะ
ไม่ติดใจแล้วค่ะ
อืม แล้วไอ้เรื่องที่มันเป็นต้นเรื่องตอนแรกเนี่ยก็
บางอย่างมันอาจจะมีการเข้าใจผิดกัน เนาะเพราะว่าคุณแม่ก็ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์แต่วันนี้ ทางตำรวจ มาเคลียร์เรียบร้อยแล้วก็คือคุณแม่ก็ยินดีที่ให้มันจบ ค่ะขอบคุณค่ะ
มีการพูดคุยกันมันพอจะอธิบายเหตุการณ์
ก็ไม่เป็นไรครับเป็นเรื่องที่ เรื่องในด่านนะครับซึ่งเกิดขึ้นมันก็เป็นเรื่องเข้าใจผิดกันไม่มีอะไรครับ
แต่
วันนี้มานั่งคุยกัน
แต่ทางตำรวจเองทางน้องสายตรวจเองก็ยืนยันว่าปฏิบัติหน้าที่อย่างถูกต้อง
ก็ มันเป็นการเข้าใจผิดการเข้าใจผิด ต้อง
ครับ
ครับขอบคุณครับ
ไม่เป็นไรแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวคุณแม่โทรหาคนขับรถก็จะได้วน
คุณแม่ครับ
ขอเจริญหน้าที่การงานเนาะ
ครับ
ค่ะ
เจริญรุ่งเรืองเนาะ
ครับผม
เป็น